อเมซอนกลุ่มหนึ่งก็เลยต้องพลาดการชมนกไปอย่างน่าเสียดาย กลุ่มสองที่จะออกเดินทางมาอเมซอนในเดือนสิงหาที่จะถึงนี้ไม่ผิดหวังได้ชมนกแน่นอน เพราะคลื่นความเย็นได้พัดผ่านมาสู่กลุ่มหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ติดตามคลิปนกมาคอกินดินโป่งของกลุ่มสองที่จะไปเยือนอเมซอนอีกครั้งได้ในเดือนสิงหาคมค่ะ ช่วงค่ำเราไปเดินป่า เดินกันจนมืด มีการสาธิตการแยงรูแมงมุม ทารันทูราจากไกด์ของเราด้วย แต่พอดีนกถ่ายไว้ไม่ทัน ทริปกลุ่มสองครั้งหน้าจะถ่ายมาให้ดู
สวยอ่ะ
บริเวณนี้เป็นต้นไม้ขนาดยักษ์ที่อยู่กลางป่าลึกอายุเป็นร้อยปี
นะสวยเนาะ
เจ้าต้นเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นต้นสักแห่งป่าอเมซอน ใครที่ฝันอยากเดินป่าในต่างแดน อยากย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกสักครั้ง ป่าที่เหมือนเดินหลุดเข้าไปในเทพนิยาย ได้สูดกลิ่นดิบๆของธรรมชาติ ป่าอเมซอนนี่ตอบโจทย์ได้พอสมควรเลย วันรุ่งขึ้นเราเดินลัดป่าค่อนข้างไกลเพื่อไปนั่งเรือส่องสัตว์
เราต้องมาทำงานนะคะ <laughs> เอาละค่ะ